เหรียญหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลน ราคาพระเหรียญที่แพงที่สุดในโลก สามสิบ ล้าน เหรียญหลวงปู่ไข่ พระเหรียญที่แพงที่สุด เหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ราคาพระเหรียญที่แพงที่สุดในโลก สามสิบ ล้านบาท ราคานับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือว่าแพงสุดๆ ในบรรดาเหรียญพระสงฆ์เนื้อทองแดง ซึ่งเหรียญหลวงปู่ไข่วัดบพิตรพิมุขรุ่นแรกปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม และพระปิดตาหลวงปู่ไข่จะขึ้นชื่อว่าสุดยอดของความแพง คืออยู่ในหลักล้านบาท ซึ่งสร้างไว้กลายเป็นตำนานเหรียญพระสงฆ์เหรียญพระเกจิอาจารย์ ที่ได้รับความนิยมเทียบเท่า หรือสูงกว่าเหรียญเบญจภาคีพระสงฆ์ที่เคยจัดลำดับไว้ในอดีตเช่น เหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวฉะเชิงเทรา เหรียญหลวงพ่อคงวัดซำป่างาม ฉะเชิงเทรา เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ เหรียญหลวงพ่ออี วัดสัตหีบ และเหรียญสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เจริญญาณวรเถร วัดเทพศิรินทราวาส เป็นต้น แต่มีเหรียญหนึ่งที่ถือว่าแพงสุดๆ ในบรรดาเหรียญพระสงฆ์ทั้งหมด และก็ไม่ได้จัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญพระสงฆ์ด้วย พระเหรียญที่แพงที่สุด เหรียญนั้นคือ เหรียญหลวงปู่ไข่ วัดบพิตรพิมุข หรือวัดเชิงเลน กทม สร้างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สันนิษฐานว่าสร้างไม่เกิน เจ็ดสิบ เหรียญ หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน ท่านเป็นชาวแปดริ้ว เกิดที่ตำบลท่าไข่ อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อย โยมบิดาชื่อกล่อม โยมมารดาชื่อบัว เมื่อท่านอายุได้หกขวบ โยมบิดาได้นำท่านไปฝากกับหลวงพ่อปานวัดโสธร เพื่อให้เรียนหนังสือ ต่อมาจึงได้บวชเป็นสามเณร และได้ฝึกหัดเทศจนมีชื่อเสียงในทางเทศมหาชาติ เมื่อหลวงพ่อปานมรณภาพลง หลวงปู่ไข่จึงได้เดินทางไปอยู่กับพระอาจารย์จวงวัดน้อย อำเภอพนัสนิคมชลบุรี จนท่านอายุได้ สิบห้า ปี พระอาจารย์จวงก็มรณภาพลง ท่านจึงเดินทางมาจำพรรษาอยู่ที่วัดหงส์รัตนาราม บางกอกใหญ่ เรียนพระปริยัติธรรมอยู่ สาม ปี แล้วจึงย้ายไปอยู่กับพระอาจารย์เอี่ยม วัดลัดด่าน สมุทรสงคราม หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนได้ศึกษาพระธรรมวินัยและพระปริยัติธรรมจนอายุครบบวชจึงได้อุปสมบทที่วัดลัดด่านโดยมีพระอาจารย์เนตรวัดบ้านแหลม เมืองสมุทรสงคราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์เอี่ยมวัดลัดด่าน เมืองสมุทรสงคราม เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์ผู้วัดบางกะพ้อมเมืองสมุทรสงคราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลังจากนั้นท่านก็ได้ไปเรียนวิปัสสนากรรมฐานกับพระอาจารย์รูปหนึ่งที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วจึงกลับมาอยู่ที่วัดลัดด่านอีกครั้งหนึ่ง หลวงปู่ไข่ท่านออกธุดงค์เป็นประจำทุกปี ท่านออกธุดงค์อยู่ได้ สิบห้า ปี เวลาท่านธุดงค์ผ่านไปทางใด ถ้ามีผู้คนทุกข์ยากหรือเจ็บไข้ได้ป่วยท่านก็ช่วยรักษาให้หายโดยตลอด เกียรติคุณของท่านก็เป็นที่รู้จักจนมาถึงกรุงเทพ จึงมีผู้มานิมนต์ท่านให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบางยี่เรือ หนึ่งพรรษา แล้วท่านก็ออกธุดงค์ไปในป่าอีก ต่อมาท่านจึงได้เดินทางเข้ากรุงเทพและเห็นว่าวัดบพิตรพิมุขวัดเชิงเลนเป็นวัดที่เงียบสงบดี จึงได้เข้ามาจำพรรษาอยู่ที่วัดบพิตรพิมุขตลอดมา ระหว่างที่ท่านอยู่ที่วัดนี้ท่านก็ได้สอนพระกรรมฐานแก่พระภิกษุสามเณรและฆราวาสเสมอมา นอกจากนี้ก็ได้ช่วยรักษาผู้ที่ป่วยไข้ได้ทุกข์มากมาย ทั้งยังได้บอกบุญแก่ญาติโยมให้ช่วยสร้างพระพุทธปฏิมากร ซ่อมแซมพระพุทธรูปของเก่าที่ชำรุด สร้างพระไตรปิฎกและปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกุฏิภายในวัด จนเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้ ชื่อเสียงของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนั้นโด่งดังมาหลายทศวรรษแล้ว เพราะเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้สร้างพระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก ที่มากด้วยพุทธคุณและเหรียญรูปเหมือน มีค่านิยมสูงในวงการพระเครื่อง นอกจากนี้ยังมีพระอรหังกลีบบัวเคลือบและไม่เคลือบ เครื่องราง เช่น ตะกรุดผ้าประเจียดและรูปถ่าย แม้หลวงปู่ไข่ไม่ได้มียศถาบรรดาศักดิ์ เป็นเพียงพระหลวงตาประจำวัด แต่การปฏิบัติและกิตติคุณของท่านเป็นที่เลื่องลือว่าทรงวิทยาวรคุณ เป็นพระวิปัสสนาที่มีชื่อเสียงและมีคุณธรรมสูง เป็นที่ยอมรับในหมู่นักปฏิบัติธรรม เมื่อครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ นอกจากจะเป็นผู้เคร่งครัดในการปฏิบัติแล้ว ท่านได้สร้างพระแจกให้ลูกศิษย์และผู้ที่มานมัสการท่านเพื่อนำไปบูชา ให้เกิดสิริมงคลอีกด้วย ปรากฏว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนที่ท่านแจกไปนั้นเป็นที่ยอมรับกันทั่วไปว่าเด่นในด้านเมตตาคงกระพันมหาอุดและดีพร้อมไปเสียทุกอย่าง หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเป็นผู้ที่ตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนตรัย มีจิตสุขุมเยือกเย็น ประกอบด้วยเมตตากรุณา มีจริยวัตรอัธยาศัยเรียบร้อย เคร่งครัดในทางสัมมาปฏิบัติ เป็นที่เคารพนับถือแก่บรรดาศิษย์และผู้ที่รู้จักคุ้นเคยทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเป็นอันมากหลวงปู่ไข่เป็นพระที่สมถะใฝ่สันโดษเจริญวิปัสสนากรรมฐานเป็นนิจ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร บรรดาศิษย์ของหลวงปู่ไข่เจ็บไข้ได้ป่วยก็มาหาหลวงปู่ไข่ก็จะแนะนำให้ไปซื้อยามาเสกให้กิน เมื่อมีเวลาว่างหลวงปู่ไข่ก็จะสร้างพระตะกรุดธงและเหรียญออกแจกจ่ายแก่บรรดาศิษย์ ท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ด้วยวัย เจ็ดสิบสี่ ปี พรรษา ห้าสิบสี่ นับถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นปีที่ เจ็ดสิบเจ็ด แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาในบารมีแห่งตัวท่าน ผ่านวัตถุมงคลของท่าน ยังคงอยู่ในความทรงจำและความรู้สึกของลูกศิษย์อยู่เสมอ นายอรรถวัฒน์ สิริสิทธิธงชัย หรือบอยท่าพระจันทร์ผู้เชี่ยวชาญด้านเหรียญพระคณาจารย์ของสมาคมพระเครื่องบูชาไทย อธิบายให้ฟังว่าปกติแล้วถ้าเป็นเหรียญวงรีรูปทรงไข่ การสร้างเหรียญตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จะเป็นเหรียญชนิดหูเชื่อมแต่ความพิเศษของเหรียญหลวงปู่รุ่นนี้แม้จะสร้างในปี สองพันส สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กลับเป็นเหรียญหูในตัว เข้าใจว่าจำนวนการสร้างที่น้อย ประมาณการว่ามีการสร้างเหรียญรุ่นนี้เพียง เจ็ดสิบ เหรียญเท่านั้น สร้างตามอายุในกรณีการสร้างเหรียญปั๊มข้างกระบอก ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญที่มีการสร้างในหลักร้อยเหรียญขึ้นไป การผลิตเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญข้างเลื่อยชนิดหูในตัว เหรียญที่เลื่อยเผื่อหูสำหรับเจาะรูภายหลัง โดยเหรียญและหูเชื่อมทำมาพร้อมๆกัน ในอดีตนักเลงพระบอกต่อๆกันมาว่าเป็นเหรียญหูเชื่อม เหรียญกับหูเชื่อมทำคนละครั้งมาเชื่อมต่อกันภายหลัง สันนิษฐานว่าเซียนไม่อยากเปิดเผยจุดสำคัญ ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นได้ว่าเซียนต้องการซื้อเก็บไว้เอง ขณะเดียวกันอาจจะมีความรู้เรื่องเหรียญมากพอ ส่วนเหตุผลที่ทำให้เหรียญรุ่นนี้มีค่านิยมสูงมาตั้งแต่อดีตนั้น บอยท่าพระจันทร์บอกว่า เนื่องจากได้รับการถ่ายทอดจากนักเลงพระยุคก่อนๆว่าเป็นเหรียญในตำนาน ใครได้ครอบครองถือว่าเป็นสุดยอดของคนเล่นพระเหรียญ อย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่แปลกมาก แม้ว่าไม่มีใครกล่าวถึงประสบการณ์รวมทั้งการเช่าซื้อก็เกือบจะไม่มีข่าวในวงการเลย ครั้งสุดท้ายมีการเช่าซื้อกัน เมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในราคาสูงถึง ห้า ล้านบาท ส่วนที่เช่ามาโดยตรงนั้นแม้ว่าเป็นเหรียญเก่าราคาแพงที่ผ่านเกณฑ์ใช้งานมาชนิดที่เรียกว่ามองหรือแยกไม่ออกว่าเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ ราคาขายไปประมาณ สามแสน บาท เหตุผลหนึ่งที่มีคนกล้าเช่าในราคาสูงเพราะถ้าเป็นคนเล่นเหรียญพันธุ์แท้ต้องมีเหรียญหลวงปู่ไข่ด้วย การทำปลอมนั้นมีทั้งหูในตัวหูเชื่อม แต่ฝีมือการทำปลอมยังห่างไกลมาก เพราะไม่มีเหรียญแท้ไปเป็นแบบ เรียกว่าเก๊ดูง่าย ตลอดเวลาที่อยู่ในวงการพระมานาน เคยเห็นเหรียญหลวงปู่ไข่ที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดพระเครื่องและหนังสือพระเพียงสี่เหรียญเท่านั้น นอกจากเหรียญหลวงปู่ไข่รุ่นแรกซึ่งเป็นรุ่นเดียวนั้น ยังมีพระปิดตาหลวงปู่ไข่ที่มีการแสวงหาในหลักล้านบาท แต่ก็เป็นเรื่องแปลกสำหรับพระอรหังกลีบบัวหลวงปู่ไข่ค่านิยมอยู่ในหลักพันปลายๆเท่านั้น เข้าใจว่าจำนวนการสร้างมีมากนั่นเอง บอยท่าพระจันทร์กล่าว ด้านนายพยัพคำพันธ์นายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องบูชาไทยบอกว่าจริงๆแล้วเบญจภาคีพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักแพงทุกองค์ คือ หนึ่ง พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรี สอง พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรี สาม พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลน วัดบพิตรพิมุข กทม สี่ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจังหวัดกาญจนบุรี และ ห้า พระปิดตาหลวงปู่จินวัดท่าลาดจังหวัดฉะเชิงเทรา